ทีนี้ท่านผอครับ
อืม
สมัยที่ นักการเมืองมุสลิม
อืม
ที่เคยไปเป็น รัฐมนตรีช่วยศึกษาอะไรพวกเนี้ย
อืม
ได้ข่าวว่ามีการเอาครูพุทธที่เคยสอนปอนี่ออกหมดเลยใช่ไหมครับยุคนั้น
ไอเนี้ยผมเกือบโดนเตะไปแล้ว
เป็นยังไงครับ
ตอนนั้นน้าชายผม
ครับ
เป็นใหญ่เป็นโตดร.รุ่งแก้วแดง
ครับ
เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
อ่า
ผมก็เลยเป็นคนสำคัญขึ้นมา
อ่า
อยู่แถวหน้าเลยละ
ครับครับครับ
ท่านก็มอบนู้นมอบนี้มอบนั้น
ครับไหนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
มอบนั้นมอบนี้อยู่ได้พวกที่อยู่สี่จังหวัดรู้ดีแหละ
ครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
เสร็จแล้ว ตอนนั้นก็มันก็ปาระเบิดฆ่าคนเผาโรงเรียนอะไรใช่ไหม
ครับ
จนวุ่นวายไปหมด
ครับ
ครูขอย้าย ครูพุทธขอย้ายออกหมดเลย
อืม ครูพุทธขอย้ายเพราะว่าไม่แน่ใจเรื่องความปลอดภัย
ขอย้ายออก 600ตำแหน่ง
ครูพุทธอยู่ในโรงเรียนปอเนาะ
ไม่ลูกในทั่วไปในสี่จังหวัด
อ๋อหมายถึงสี่จังหวัดเลย
600คน
600คน
เขาเอาเข้าที่ประชุม
ขอย้ายออกจากพื้นที่ชายแดนใต้หมดเลย
นะ
อืม
ประชุมครั้งเดียวเลยรัฐมนตรีศึกษามาเป็นประธาน มีทางกองทัพอะไรนะหลายฝ่ายนะ
ครับครับ
ผมยกมือค้านเลย
ครับ
ผมค้านอยู่คนเดียวนะ
ค้าน
ผมค้าน
ค้านว่าไม่ให้ย้าย
ถ้าย้ายเข้าแผนเข้าทางเลย
อ๋อผอรู้อยู่แล้วว่าถ้าย้ายออกนี่เข้าแผนโจรเลย
เข้าแผนโจรเลย
อ๋อ
รัฐมนตรีศึกษาก็ถามว่าคุณเป็นใคร
อ่า
ดร.รุ่งก็หลานผมครับ <laughs> ให้เขาพูดหน่อย
อ๋อ ครับ
แล้วรุ่งเคลียร์ผมอยู่แล้วแหละให้ผมพูด
อ๋อ ซึ่งขณะนั้นรัฐมนตรีศึกษานี่เป็นมุสลิม
ไม่ใช่มุสลิมเป็นนักธุรกิจ
อ๋อเป็นพุทธ อ๋อเป็นนักธุรกิจ
ก็ไม่รู้เรื่องราวอะไร
อ่า
ก็ เขาถามผมคือใคร
ครับ
ผมก็อธิบายผมบอกผมคือคน
ครับ
ผมว่าผมยวนนะก่อกวน โอเคนั้นแหละครับ แต่นั้นคุณลงเป็นนักศึกษาได้เองดิ ว่านั้นใช่ไหม
อืม ครับ
ผมก็บอกก็เพราะว่าถ้าผมเป็นได้ผมเป็นไปแล้วแต่ท่านผิดแล้วถ้าทำทันอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาทั้งหมด
อืม
เพราะเขาต้องการให้เป็นอย่างนี้
คือที่เขาสร้างสถานการณ์นี่เพื่อให้ครูหวาดกลัว
ใช่
ตอนนั้นก่อนที่ครูจะขอย้ายนี่มีการฆ่าครูหรือยัง
โอ้ข้าครูเผาโรงเรียนโอ้ทุกวันรายวัน
คือนั่นคือสร้างสถานการณ์เพื่อบีบให้ครูพุทธหนีเลย
โอ้ รุนแรงมาก ปี 48ต้นปี
อ๋อ อืมจนสุดท้ายครูพุทธก็ออกหมดเลย
รุนแรง สุดท้ายเขาก็อนุมัติ
อนุมัติให้ครูพุทธย้ายออกได้
ย้ายออก
ก็เข้าแผนเขาเลย
ไปพัทลุงไปนครไปอะไรก็กลับเหนือกลับอะไรไป
แล้วก็
หลังจากนั้นเป็นตามที่ผมว่าเลย
อืมก็ครูมุสลิมเข้าไปแทนที่
เขาไม่ได้บอกมุสลิม รับคนในพื้นที่
อ๋อใช้คำดี
ที่เป็นลูกจ้างหรือที่เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่สามารถ พูดภาษามาลายูได้
อ๋อเออมีสเปคด้วยว่าพูดภาษามาลายูได้แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นมุสลิม
และเป็นคนในพื้นที่
เอาได้คนพื้นที่ด้วยโอ้
แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ
นี่อย่างนี้ล็อกสเปคไหมครับทุกท่าน
ก็ใช่กับล็อกสเปค
ล็อกสเปคว่าเป็นคนในพื้นที่และพูดภาษามาลายูได้แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นครูที่เข้าไปแทนครูพุทธ600ตำแหน่งก็เป็นคนในพื้นที่และพูดภาษามาลายูได้
ถึงได้เต็มบ้านเต็ม
ก็ครูมุสลิมนั่นแหละ
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการฆ่าครูและเผาโรงเรียน
ใช่
ก็ยึดหมดเลย
หยุด600 ช่วงผม600ตำแหน่ง
ยึดหมดเลย โอ้โห
ต้องสอบ
ประมาณปีพ.ศ. เท่าไหร่นะ
ต้น49
อ๋อนั่นคือต้นปี49หลังจากนั้นถ้ากับโรงเรียนปนราธิกาก็คืออยู่ในการควบคุมของมุสลิมหมดเลย
มีอยู่ท่านหนึ่งที่ฟ้องคุณนั่นแหละเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา
อ๋อครับครับ
น้าชายผมออกไปแล้ว
ครับครับครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยพูดตอนผอ.ไม่อยู่ก็ได้ชื่อบุคคล
<laughs>
เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนท่าน
ก็เข้าหมด
ครับ
หลังจากหนักกว่านั้นอีก
เป็นยังไงครับ
คัดจากลูกจ้าง
ฮะ
คัดจากลูกจ้างที่พูดคนท้องถิ่นเป็นพูดภาษามลายูได้
ให้ทำอะไรฮะ
ให้ไปเป็นครูและเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครอง
นี่มันยึดหมดเลยนี่
มันถึงได้เต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ
เท่ากับว่าล็อกสเปค
ผู้ว่าปัจจุบันนี้ก็มาสายนั้นเหมือนกันผู้ว่าปัตตานีลูกน้องเก่าผมนะ
ครับครับครับ
ท่านเป็นครูอาสาแต่ท่านเป็นคนดีนะ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับเห็นลีลาของแขกมลายูหรือยังครับพอมีอำนาจขึ้นมาก็เวลาจะรับบุคลากรเข้ารับราชการใน4จังหวัดชายแดนใต้ ก็ล็อกสเปคว่าเป็นคนพื้นที่
วันก่อนผมย้ายปืน
ครับ
เพราะปืนผมสองกระบอก
ครับ
ถูกกฎหมายนะ
ครับ
มันอยู่ที่ยะลา
ครับ
ผมจะย้ายออกมา
ครับผม
ไปถึงเจอเจ้าที่ฝ่ายปกครองสลอนนั่งเต็มหมดเลย
อ่า
ลูกน้องเก่าผมทั้งนั้น เพราะว่าไอ้มึงมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ
อ๋อ ย้ายมาอยู่ฝ่ายปกครองเลยเหรอ
ฝ่ายปกครองหมด
โอ้โห
เจ้าที่ฝ่ายนู่นฝ่ายนี่ฝ่ายนั่นฝ่ายนั่นฝ่ายนั่น
ถ้ากับว่าโดยพฤตินัยในชายแดนใต้นี่มุสลิมยึดหมดแล้ว
ลูกจ้างลูกน้องผมที่เป็นลูกจ้างอ่ะเพราะนั้นผมมีลูกน้องเป็นลูกจ้างอยู่เพราะผมอยู่ทั้งปัตตานีอยู่ทั้งยะลาใช่ไหม
ครับ
เป็นร้อยร้อยหลายร้อยคนอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ไปเป็นครูมันก็ไปเป็น เจ้าที่ฝ่ายปกครองหมดเลย
ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมทุกท่านครับเราคุยมาถึงตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าอย่างน้อยเรื่องหนึ่งที่เรามีหลักฐานชัดเจนก็คืออัลกุรอานมีหลายเวอร์ชัน มีหลายเวอร์ชันยืนยันโดยผอ.วิรัต เพราะฉะนั้น
คือ มันอาจจะต่อเจ้าหัวต่อหัวต่อท้ายอะไร
คือพูดง่ายๆว่า เวลา ผู้หลักผู้ใหญ่จะไปตรวจปอเนาะ ก็จะเอาหลักสูตรที่สันติออกมาอวด
ใหญ่
ว่าสอนปกตินะ แต่เวลาผู้หลักผู้ใหญ่กลับ ก็เอาหลักสูตรที่สอนให้เกิดความรุนแรงเพราะฉะนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชายแดนใต้ ตั้งแต่ระดับเด็กที่เห็นพระแล้วเอาของปาหรือด่าพระหรือเกลียดชาวพุทธนี่ก็มาจากการสอนแบบล้างสมองในโรงเรียนดาติกาปอเนาะ
มาจากสามอย่าง
สามอย่างคืออะไรครับ
จากสามอย่าง พูดให้หมดมาจากสามอย่าง
ครับ
อย่างที่หนึ่งเกิดจากการบ่มเพาะความเกลียดชัง
บ่มเพาะความเกลียดชัง
คือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมันมีคนสูญเสียเหตุการณ์เยอะมาก
ครับ
พ่อแม่เสีย ใช่ไหมพ่อเสียแม่เสีย
อ่า
หรือเด็กหย่าร้างก็มันจะมีมูลนิธิหนึ่งเอาไปเลี้ยง
ครับ ครับแล้วบ่มเพาะเลย
บ่มว่า
อืม
สยามเพราะสยาม
สยามอ๋อล้างสมองเลย
อย่างที่เขาสอนที่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่ครูก็ออกมาพูดเอง
ครับ
ว่า ในโรงเรียนตาลิกาเนี่ยโรงเรียนเนี้ย ให้เด็กกินแอปเปิลทุกวัน
อืม
กินแอปเปิลเฉือนแอปเปิลให้กินให้กินแล้ววันหนึ่งไม่ให้กิน
อืมเด็ก
เด็กมันชอบกินแอปเปิล
อืมเด็กก็เลยถาม
เด็กถามว่า แอปเปิลไปไหน
ครับ
ครูบอกว่าสยามเอาไปกินแล้ว
อ๋อทหารเอยสยามเอยมาแย่งไปกิน
เราถึงอด
เด็กมันก็ไม่พอใจสิ อ๋อนี่เล่นกันอย่างนี้เลย
เล่นกันอย่างนี้
ก็คือสร้างความเกลียดชัง
มีเขามีหลายวิธีการ
ที่สร้างความเกลียดชังเนี้ย สร้างเพื่ออะไรครับ
เพื่อต่อต้านสยาม
เพื่อให้ต่อต้านสยาม
และตอนนี้ที่เขาไปค้น
อืม ไปเจอการ์ดเกม
ชัดเห็นไหมก็เดียวกันอันนี้ก้าวหน้าหน่อยอันนี้ก้าวหน้าหน่อย
การ์ดเกมอันเดียวกัน อันนี้คือทำและมีหลักฐานแต่ตอนนั้นไม่มีหลักฐาน
ไอ้มี แต่พูดแล้วคนมันไม่เชื่อผมยังเคยเข้าไปดูเลยให้ลูกน้องเข้าไปดู
อ๋อ เป็นอะไรครับหลักฐานสมัยนั้น
ก็ เอามาแสดงละคร
อ๋อเล่นละคร
ถือปืน ยิงปั้ง
อืม อืม
ทหารตาย
สะใจตบมือกัน
ปั้งครูพุทธตาย
อันนี้ตั้งแต่ยุคพศเท่าไหร่นะครับ
4 4 6 4 7 4 8 4 9เลย
อืมประมาณเกือบ20 ปี
พอปั้ง ไม่ตายเพราะเราเป็นนายู
อ๋อ
ไม่ตาย
นี่สอนกันอย่างนี้เลยแสดงว่าเจ้าของโรงเรียนบุคลากรในโรงเรียนร่วมหมดเลย
ที่ผมพูดนี่คือส่วนหนึ่งนะ
ครับไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ใช่
แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ก็ที่วุ่นวายทุกวันนี้แหละ
ก็มาจากพวกนี้แหละ
พวกนี้แหละ
แล้วทีนี้พวกนักการเมืองพวกผู้นำศาสนาก็คือร่วมด้วยหมดเลย
ด้วยระดับไหน
อ่า
ว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ไอ้พวกที่ไม่ร่วมด้วยก็คือพวกที่ถูกยิงไปหมดแล้ว
<laughs> ตายเพื่อนผมตายไปหลายคน
ใช่ไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเราฟันธงกันเลยอ่ะคนมลายูมุสลิมที่เข้าข้างรัฐหรือไม่ร่วมมือกับขบวนการพวกนี้ก็คือ ตายไปแล้ว
ตาย
แต่คนที่ยังอยู่ก็กลายเป็นว่าหนึ่ง ร่วมด้วยกับสองคือจำใจ
ปิดปากให้เงียบไว้
ครับทีนี้ถ้าถามสัดส่วนถามผอ.วิรัต สัดส่วนระหว่างพวกที่ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับสัดส่วนของผู้ที่ตกกระไดพลอยโจรเนี่ยที่ผมคาดว่าประมาณ20กับ80เนี่ยมันถูกไหมมันใกล้เคียงไหม
ไอ้นี้ผมเอาความจริงที่ผมรู้นะ
ครับครับ
มาประเมินนะ
ครับ
สมัยนี้ผมทำงานอยู่ทางฝ่ายความมั่นคงในทีมชุดผมเนี่ยนะ
ครับ
ประเมินว่ากำลัง BRN ประมาณ 3,000
3,000
แนวร่วมประมาณ 40,000
ครับ
เจ้าก็มันน้อยเลย
ก็น้อยถ้าทุน
เพราะว่าไอ้นู้นมัน1.7 ล้าน
ครับ แต่ว่าพอมาณปัจจุบันเนี่ยที่ว่า
อันนี้ผมไม่รู้แล้ว
เวลาไอ้ผู้ก่อการร้ายโดนยิงตายและแห่ศพกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย มันกลายเป็นแบบ
มันหมดแล้ว
มันเพิ่มปริมาณเนาะ
มันหมดแล้ว ทั้งหมด เพราะว่าพอผมพูดคำนี้ขึ้นมาพวกทหารบางคนก็ด่าผม
ว่า
ว่าพูดเกินไป
พูดเกินไป
ผมบอกมันปลดปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ผมถามใหม่
อืม
ผมถามว่าเหตุการณ์มันลุกลามมาจนถึงวันนี้เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงของเก่า
อืม
รู้แล้วว่ามันล้างสมองเด็กรู้แล้วว่ามาจากพวกเจ้า
อืม อืม
พวกผู้นำศาสนาแล้วก็พวกที่ไปเรียนต่างชาติมา
อืม ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคน
ไม่ใช่ทุกคนเอาละ
ไม่ใช่ทุกคน
ทีนี้เมื่อมันปลุกกันถึงขนาดนี้แล้วมันมีการส่งเด็กเหล่านี้ที่ถูกล้างสมองเนี่ยไปทั่วประเทศไทยเนี่ย
อืม
ผมถามใหม่ผมถามว่า ถ้าขบวนการมันมาถึงตรงเนี้ย แล้วถ้าไอ้ผู้นำของมันที่เป็นเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ ผู้นำศาสนาพวกนี้มันอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย สมมุติว่าป่วยตายพร้อมกันหมดเลยเนี่ย เหตุการณ์มันจะเบาลงไหมมันจะดีขึ้นไหม
ไม่เบาไม่เบา
ไม่เบา
มันเลยขั้นตอนนั้นไป
ทีนี้ไม่เบาเนี่ยแสดงว่าอุดมการณ์นี้ถูกฝังเข้าไปใน พวกนั้นหมดแล้วทีนี้ถ้าถามผอ.ว่าถ้าจะแก้ไขเรื่องนี้ต้องจะแก้ยังไงถ้าเรายังยืนยันว่าไม่ให้แยกไม่ให้ปกครอง ตัวเอง แล้วจะสู้กับสิ่งเหล่านี้ต้องทำยังไงในฐานะที่ผอ.คร่ำวอดตรงนี้
ภัยภายในภัยภายนอก ต้องพูดถึงภัยภายในภัยภายนอก เรื่องของ
ขยายความหน่อยฮะ
เรื่องของมุสลิมเนี่ย
ครับ
พูดกันตรงกับมุสลิมเนี่ยนะ
ครับครับ
ศาสนาอิสลามเนี่ย ก็เป็นเป้าหมายของเขาอยู่แล้วแหละ
ครับ
ที่เขาต้องทำเพื่อพระเจ้าเพื่อจะเผยแพร่เพื่อจะสร้างสังคมมุสลิมนะ
ครับเพื่อจะยึดทั้งโลกนะ
ก็เป็นคือเป้าหมายตั้งแต่ต้นนะ
เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายครับ
บอกก็บอก สักวันหนึ่งมุสลิมจะอยู่ทั้งโลกก็พูดกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
เขาทำอย่างมีกระบวนการ
ครับ
ทำด้วยความเสียสละ
ครับ
ทำด้วยความเข้าใจ
ครับ
เกื้อหนุนช่วยเหลือกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เห็นแก่ศาสนาเป็นหลัก
ครับ
มุสลิมนะ มันทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่นะ
ครับ
ถ้าพูดเรื่องพระเจ้าปั๊บหยุดเลย
อืม
จะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ในที่ประชุมขัดแย้งไงถ้าผู้นำศาสนาพูดมันหยุดเลย
แต่ทีนี้ทำไมอุดมการณ์ตรงเนี้ยณวันนี้มันกลายเป็นว่าขบวนการยาเสพติดกลับเข้าไปมีประโยชน์กับ ความคลั่งศาสนาตรงนี้ด้วย ทำไม ผู้ว่ากาเมาะถึงบอกว่าแนวร่วม 80% เป็นผู้ชายแล้ว 80% ของผู้ชาย 80% นั้นก็ติดยาเสพติดทำให้กลายเป็นเครื่องมือได้เนี่ยตรงนี้เกี่ยวพันกันยังไง
ยาเสพติดไอ้นี่เนี่ย ผู้ว่าท่านพูดไม่หมด
ครับ
ผู้ว่าท่านพูดไม่หมด
เป็นยังไงครับ
ผมว่าท่านพูดไม่หมดท่านรู้แต่ท่านพูดไม่หมด
เท่าที่พูดได้ผอ.ลองขยายความนิดนึง
ยาเสพติดเข้ามามีบทบาทอยู่3กรณี
ครับ
กรณีที่1ใช้ยาเสพติดควบคุมคน
ครับ
ไม่ใช่ยาบ้านะ
ครับ
ยาเอกเภทหนึ่ง
ควบคุม
ควบคุม
คือให้เป็นทาสเลย
ต้องรับยานี้
ครับแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้
หาที่ไหนไม่ได้
ต้องเป็นทาสตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ มีเฉพาะในกลุ่มนั้น
ครับ
อย่างนี้รุนแรงมาก
มีอยู่จริง
มีอยู่จริง
แล้วก็มีมานานแล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้อยู่
โอเคนั่นหนึ่งนะครับทุกท่านยาเสพติด
นักการเมืองบางท่านใช้ตรงนี้นะคุมคน โอเคนะ
โอเคนั่นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองยาเสพติด เป็นแหล่งหารายได้
สร้างรายได้ให้กับผู้นำ
สร้างรายได้ ผู้นำเอาเด็กพวกนี้
และเครือข่าย
เครือข่าย เมื่อเข้าร่วมกระบวนยาเสพติดก็จะมีรายได้
อืม
ว่าต้องยอมรับความจริงว่าสี่จังหวัดภาคใต้มันจนนะ
เศรษฐกิจมันไม่ดี
ไม่ดีเพราะมันไม่มีงานทำไม่มีโรงงานอะไรเพราะฉะนั้นก็เอายาเสพติดนี่แหละ
ไม่มีงานทำ ไม่มีธุรกิจอะไรไป
เป็นแหล่งหารายได้
อืม
แหล่งหารายได้
เพราะเอาไว้ควบคุมและก็ไว้สร้างรายได้
สร้างรายได้
ครับ
อันที่สามมันง่ายต่อการปฏิบัติการ
ครับ
เพราะว่าพลาดพลั้งขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็โยนไปให้สถานการณ์หมด
ครับ
ว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์
ครับ
ใช่ไหม
อ่าคือ
ฆ่ากันเองในกลุ่มยาเสพติดก็บอกว่า แนวร่วมใครสถานการณ์
อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่า รัฐบาลปราบยาเสพติดแบบยุคทักษิณน่ะ เบ็ดเสร็จได้จริงๆเนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
คือจะทำให้พวกนั้นอ่อนกำลังลง
อ่อนกำลัง
เพราะฉะนั้นแนวร่วม RKK หรือปฏิบัติการนี่แทบเขาเรียกว่าร่อยหรอแล้ว ถ้าเกิดขาดแนวร่วมตรงนี้ไปก็เท่ากับว่าไม่มีรุ่นต่อไปแล้ว
ไอ้ตรงนี้เราต้องฟังข้อมูลวิชาการจากพลเอกสำเร็จนะ
ครับ
RKK ตัวจริงเขาไม่ยุ่งกับยาเสพติดนะ
เขาไม่ยุ่ง
เขาไม่ยุ่งเพราะนี่เขานักรบตัวจริง
อืมซึ่ง RKK ตัวจริงเหล่านี้
ไม่ยุ่งยาเสพติด
แล้วไม่ยุ่งแต่ก็เหลือน้อยแล้ว
เดือนน้อยมันเขาประมาณว่า 3,000 ไง
ซึ่งเท่าที่เราฟังท่านเนี่ยท่านบอกว่าพวกนี้ก็ถ้ารัฐบาลให้รับประกันว่าเขาจะอยู่โดยปลอดภัยเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ
ปลอดภัย เขาพร้อมจะออก
ออกจากกระบวนการ
เพราะว่าเขาไม่เห็นประโยชน์ของการแบ่งแยกดินแดนแล้ว
ครับแล้วเขาก็ดูแล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้
ไม่มีทางเป็นไปได้
งั้น
แต่ทีนี้ไอ้พวกที่ก่อการเนี่ย มันเป็นกองกำลังที่อ้าง BRN เนี่ย
คืออ้าง
ทำงานให้ข้าราชการบางกลุ่ม
อืม
ทำงานให้นักการเมืองมากที่สุด
กลายเป็นเรื่องของขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องอำนาจแย่งอำนาจกัน
ทำงานให้นักธุรกิจ
ครับ
แล้วก็เคลื่อนไหวออกทำอะไรก่อเหตุขึ้นมา
อืม อืม
รางวัลของมันก็คือว่าเป็น BRN
อืม
ใช่ไหม
ซึ่งกลายเป็นว่าเอาเขาเรียกว่าเอายี่ห้อ
มัน
BRN มาเพื่อ
มา
ประโยชน์ของส่วนตัว
ของส่วนตัว
มันก็เลยกลายเป็นแบบ ถ้ามองอย่างนี้ก็เท่ากับว่าหลายก๊กหลายเหล่านะ
โอ้เยอะมาก เยอะ มันถึงซับซ้อนไง
มันไม่มีใครคุมใครกันอ่ะ
ทีนี้ ก็ตอนนี้มันมีความคิดอยู่3แนว
ครับ
ข้อเสนอ
ครับ
ในทางยุทธศาสตร์นะ
ครับ
พูดกันเป็นวิชาการ
ครับ
3แนว แนวที่1ปราบให้ราบคาบ
อืม
ใครที่เกี่ยวข้องมีเบาะแสมีชื่อมีอะไร
จัดการเลย
จัดการเลย
อืมใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเลย
แต่มีคนหนึ่งท้วงติงกับผมพูดกับผมว่าถ้าแนวคิดนี้วิรัตเราก็ฆ่ากันมาเยอะแล้วนะ
อืม
ถ้าเอ่ยชื่อคนรู้ว่าใครท่านรู้จัก
เข้าใจเข้าใจ ครับ
หยุดได้แล้วเรื่องฆ่านะ
อืมอืม
ฆ่าหนึ่งมันเกิด10มันเกิด100เกิดพัน
ครับ ครับ
แนวหนึ่ง
แนวหนึ่งตัดไป
ตัดใจก็เดี๋ยวนี้เอากลับมาใช้นะ
อ่า
ก็คือใครเกี่ยวข้องกวาดล้างไปเลย
ครับ
อันที่สองบอกว่ามันเกิดจากปัญหาของสังคม
ครับ
เพราะความยากจน
อืม
ด้อยการศึกษา
อืม
สร้างอันนี้ขึ้นมา
ก็คือเหมือนกับว่าเพราะคนมัน
อืม
ไม่ค่อยรู้อะไร
อืม
มันก็เลยทำให้ควบคุมง่าย
ใช่
ชี้นำง่าย
ที่งานง่าย
แต่ทำไมขณะที่ยากจนเนี่ยทำไมมัสยิดมันผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นอ่ะ
ไอ้นั่นมันอีกซับซ้อนหนึ่งอีกเวอร์ชัน
เห็นไหมไอ้นี่ก็คือกำลังจะบอกว่ามันเข้าไปสู่ตรงนี้ไง
อีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
เจรจากับมาเลเซียรู้เรื่องเถอะ
อ่า อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะ
ทุกอย่างก็จะยุติ
ถ้ามาเลเซียไม่สนับสนุนแบบลับๆปัญหามันก็ลดลงทันทีเลย
ไม่รับอะ
เปิดเผยเลย
เปิดเผยเลย
โอ้ มาเลเซียนี่คือมหาเทเลยที่ว่าแจกเงินที่เกาะลังกาวี
อืม ไม่รู้แจกใครใครแจกไม่รู้ ผมไม่ได้พูดนะ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับในผอ.วิรัตมาแล้ว
เออ อืม
เรามาถามคำถามกันดีกว่าว่าสมมุตินะครับอันนี้เป็นคำถามสมมุติ
ครับ
ว่าผอ.เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีบ้านเกิดจังหวัดยะลา
อืม
แล้วถูกพี่น้องญาติพี่น้อง15ศพโดนพวกนี้ยิงตายเนี่ย
อืม
ในฐานะที่ท่านเป็นนายกเนี่ย
อืม
ท่านจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงสมมุติว่าเป็นนายกอำนาจเต็มเลยเป็นนายกพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
ท่านนายกจะจัดการกับปัญหาชายแดนใต้อย่างไรครับท่าน
ผมจะหันปลายกระบอกปืนไปที่มาเลเซีย บอกมึงหยุด
แสดงว่าเลือกข้อที่3
อืม
จัดการมาเลย
มึงหยุด มันมีตัวอย่างมาแล้วอินโดนีเซีย กลุ่มแบ่งแยกดินแดนอินโดนีเซียก่อวอร์ดขึ้นมา สนับสนุนโดยมาเลเซีย
มาเลเซียสนับสนุนอีกแล้ว
อินโดนีเซียบอกมึงหยุด
แล้วมันหยุดไหม
มันหยุดดิ
พอมันหยุดปุ๊บ
ไอ้นู้นก็สลายตัว
อ๋อแสดงว่าเมื่อมาเลเซียหยุดสนับสนุนอย่างเป็นทางการเนี่ย
อืม
ปัญหาก็ลดฮวบเลย
ผมเคยเสนอหลักคิดนี้
ครับ
มีบอกคนทำอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
เพราะกำลังรบไทยด้อยกว่ามาเลเซีย
อ้าว
ไม่เหมือนอินโดนีเซีย
ใช่เหรอ
จริง
ประเทศไทยนี่นะ
ครับ
กำลังรบด้อยกว่ามาเลเซีย
ครับ
โอ้ยพอพูดอย่างนี้ทหารไทยเสียใจ
อย่านับคนอย่านับคนอย่านับคน นับ อาวุธยุทโธปกรณ์นับหัวเลยเครื่องบินรบ
เรามีเรือดำน้ำตั้ง2ลำนะ
รถ แล้วมันมีเครื่องหรือเปล่าเรา
<laughs>
เดี๋ยวผู้เอทหารเกลียดผมอีก
เราเราเรามีอะไรนะ
โอเค
เรามีบอลลูน
ความคิดนี้กำลังจะเป็นไปจริงแล้วกำลังจริงแล้ว เกิดขึ้นแล้วโดยอัตโนมัติ
ทำไมถึงคิดว่าถ้าหยุดมาเลได้ตรงนี้หยุดอ่ะก็
ก็มันหนีไปอยู่มาเลมันรับอะไรจากมาเลทั้งนั้นแหละ
ที่ว่าไปตั้งหมู่บ้านอยู่ในรัฐกาลันตัน
เออ
รับเงินเดือนจากสันติบาลเนี่ยนะ
นะมาเลทั้งนั้น
เยอะไหมไปอยู่ทางนู้นเยอะไหม
ไม่รู้ที่ผมไปก็เจอเยอะไง
เยอะประมาณเห็นว่าหลายพันคน
คือเอาโอเคมาตรงนี้ดีกว่า
ครับครับ
พูดให้มีความหวัง
ครับ
ตอนนี้ความหวังนี้กำลังจะเป็นจริงแล้ว
เป็นยังไงครับ
เพราะ อะไรชื่ออะไรนะ
อันวาอิบราฮิม
อับบาฮิมเนี่ย
นายกใหม่
เขาอยู่ตรงกันข้าม
กับมหาเท
ความคิดอยู่ตรงกันข้ามอยู่คนละปีก
กับไอ้ชั่วมหาเทผมพูดเอง
แล้วที่อันนี้คนบอกว่า
อันวาอิบราฮิมไม่ใช่ราจิบ
อามาริบอกว่าไม่เอา
ไม่สนับสนุน
ให้เป็นที่พักพิงของ BRN
ไม่เอา
ไปก่อการร้ายไม่เอา
เขาพูดเองเหรอ
ก็ใช่เขาเสนอแต่ต้นไง
อ๋อ
เขาบอกถ้าเขาเป็นใหญ่เขาจะเลิกให้การสนับสนุน
อืม
ให้นำสันติมาสู่ประชาคมโลก
เพราะแสดงว่าเขาต้องรู้ปัญหาว่าไอ้พวกมาเลกลุ่มหนึ่งแอบสนับสนุนพวกนี้
ใช่ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มาเลเซียแล้ว
เปลี่ยนแปลงยังไงครับ
เขาไม่ต้อนรับเขาก็ยังหาทางผลักออก ผลักดันออก
อ้าวแล้วไทยก็ถ้ามาไทยก็โดนจับไอ้นู้นก็ผลักออกแล้วมันจะไปอยู่ไหน
ก็มันจะอ่อนลงไงเขาประเมินว่ามันน่า
จะทำให้มันไม่มีที่ไปแล้ว
จะยุติได้
ถ้ามันก่อเหตุทางนี้มันก็ไม่สามารถหนีไปฝั่งนู้นเพราะฉะนั้นมันก็ไม่คิดจะไม่กล้าทำแล้ว
ทางโน้นเขาก็ไม่ช่วย ไม่เอาแล้วแม้แต่นโยบายนายูบุตตาอะไรเนี่ยนะเขาก็เลิก
ภูมิบุตร
ภูมิบุตรเขาก็เลิกเขาก็เลิกเขาเลิก
เขาจะเลิก แล้วคิดว่าไอ้นโยบายนี้ของอันวาเนี่ย จะหนักแน่นไหมจะได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องไหมในเมื่อไอ้พวก ไอ้เขาเรียกว่าชาตินิยมมาเลยมันก็นักเยอะนะ
อย่าลืมว่ามหาเดเนี่ยนะมหาเดเนี่ยมีเชื้อสายกับปัตตานีนะเป็นเครือญาติ
เป็นญาติ กับเจ้าปัตตานี
ใช่
อ๋อที่มันมาป่วนนักนี่เพราะมันแค้นเหมือนกัน
ใช่ ก็ใช่ ไปสืบดูเลย
อ๋อ
ราชิบไอ้นี่ชื่ออะไรนะอันวา
อันวา
เขา
อิบราฮิมเขาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วเขาไม่เกี่ยวแล้วเขาไม่สนับสนุนเขาเป็นนักเรียนนอกนะนักเรียนนอกเขาพูดง่ายๆเขาโปรอเมริกาละ
ครับ ครับครับครับ
เขาไม่เห็นด้วยที่จะ สนับสนุนสร้างปัญหานี้แล้วที่เขาเป็นใหญ่ขึ้นมาได้ตอนนี้เพราะ
สร้างปัญหานี้
สยาม
จีนสยามอินเดีย
เนี่ย สนับสนุนเขา
อืม
และพวกมาเลเองเขาก็ชักจะไม่ค่อยเชื่อน้ำยามาเดแล้วเพราะว่าตอนนี้หนี้มันเยอะ
อืม
มาเลเซียเลย
ทีนี้ถ้าอันวาขึ้นมาแบบนี้ใหม่ๆแล้วทำอย่างนี้ไอ้มหาเทมันยังไม่ตายมันยังมีอำนาจมีบารมีมันจะปล่อยอันวาไว้เหรอ
ตอนนี้เขากำลังทำอยู่ มันก็ค่อยว่ากันนะ
ก็ต้องเป็นสงครามภายใน
แต่สงครามแต่ว่าตอนนี้แนวโน้มดีขึ้น
อืมอันนี้คือความหวัง
มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วกัน
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นการเคลื่อนไหวของ คู่กรณีผมอันนี้ผมพูดเองนายวันนอไปเยี่ยมอันวาแล้วขณะเดียวกันเราเห็นพลเอกประวิตรก็ไปเยี่ยมอันวาแล้ว
ใช่ อืม
ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาชาติ
ใช่
จะเกิดการต่อสู้กันในชายแดนใต้
อืมใช่
อันนี้คือสงครามภายในแต่ว่าเมื่อมาเลเซียมีทีท่าเปลี่ยนไปผู้นำเปลี่ยนเนี่ยจะมีผลต่อฝั่งสี่จังหวัดชายแดนใต้
เป็นอะไร อืม มาก
มากเลย
ใช่
นี่คือข่าวร้ายของพวกผู้นำ
ใช่
ไอ้ BRN เลยนะ
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นข่าวดี
มีบางคนมองโลกในแง่ดีนะ
ครับ
คุยกับผมว่า เป็นจุดจบของ BRN เลยนะ
ขนาดนั้นเลยนะ
นายทหารบางท่านนะอย่าเอ่ยชื่อท่านเลย
แสดงว่า
ยังอยู่ในราชการอยู่นะ
การที่มาเลเซียให้ที่พักพิง ถือว่าเป็นหัวใจของการที่พวกนี้สามารถสร้าง สถานการณ์ในชายแดนใต้ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
มันก่อวอร์ดอยู่ที่นั่นทำอยู่ที่นั่น
วางแผนที่นั่น
วันอยู่นั่นที่นั่นหมด
อาวุธที่นั่น
ถ้าออกอยู่ที่นั่น
ก่อเหตุเสร็จก็กลับไปฝั่งนู้นก่อเหตุเสร็จก็กลับไปฝั่งนู้น
ใช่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 
แต่ทีนี้พอฝั่งนู้นปิดประตูปึ้ง
อืม
มันก่อเหตุแล้วก็
ไม่รู้ทำไง
แล้วไม่กลัวมันขึ้นมาข้างบนหรอตอนนี้ มันก่อเหตุเสร็จมันมาอยู่ที่เชียงรายก่อเหตุเสร็จไปอยู่สตูล
คนละประเด็นแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วในประเทศนะ
อ่า